สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำขนมปังกระเทียมกรอบค่ะ เป็นเมนูขนมปังเก่าที่ใกล้หมดอายุ สามารถนำมาต่อยอดเป็นขนมปังกรอบที่อร่อย พร้อมด้วยนำดอกไม้ที่กินได้มาทำในเมนูนี้ค่ะ ดอกไม้นี้เป็นดอกไม้ที่กินได้ชื่อว่าดอกหน้าแมว Suppanuch นำมาล้างทำความสะอาด พักในส่วนดอกไม้ไว้ จากนั้นก็จะมาทำในส่วนของขนมปัง ใช้ขนมปังสำหรับทำแซนด์วิช หรือใครมีขนมปังแบบไหนก็สามารถทำได้ จะตัดขอบทั้ง 4 ด้าน แล้วจะแบ่งขนมปังเป็น 4 ส่วน ตัดขนมปังเป็นทางยาวแบบนี้ หรือจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้ววางขนมปังไว้บนตะแกรงเพื่อผึ่งให้แห้ง เป็นเวลา 1 ชั่วโมงขึ้นไป ดอกไม้ที่กินได้นำไปล้างผ่านกระชอน แล้วก็ซับให้แห้ง จะเด็ดแต่กลีบดอก นำมารวมกันไว้ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นอกจากดอกหน้าแมวแล้ว Suppanuch ก็จะใช้เรสโซเรลค่ะ ใส่ดอกไม้กินได้ในขนมปัง จะเพิ่มให้ขนมปังมีสีที่สวยงามขึ้น แล้วก็มาเตรียมในส่วนของพาสลีย์ Suppanuch ใช้วิธีที่จะดึงก้านออกไปแบบนี้ค่ะ นำใส่ลงไปในตะแกรงตาห่าง แล้วก็ดึงก้านออก แล้วจึงนำมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จะมาขูดกระเทียม ขูดให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ มาเตรียมในส่วนของเนยกระเทียม ใส่เนยจืดลงไป 50 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา ออริกาโน่ครึ่งช้อนชา กระเทียมขูด 1 ช้อนโต๊ะ บดทุกอย่างให้เนียนเข้าด้วยกัน แล้วใส่น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันอีกครั้ง เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะใส่พาสลีย์แล้วก็ดอกไม้กินได้ตามลงไป คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้ง ก็จะได้เนยกระเทียมแล้วค่ะ นำขนมปังที่ผึ่งไว้จนเริ่มแห้งดีแล้ว จะนำเนยกระเทียมทาไปที่ด้านบนของตัวขนมปัง แล้วก็วางบนตะแกรง ไม่ต้องทาให้หนามาก ทาแค่พอบางๆ ก็สามารถวางบนตะแกรงได้อีกครั้ง แล้วก็นำไปอบด้วยไฟ 180 องศา จะอบเป็นเวลา 6-9 นาที ดูความเกรียมตามความชอบเลยค่ะ สามารถจัดจานเสิร์ฟในขณะที่ยังร้อน หรือจะปล่อยให้เย็นก่อนก็ได้ ถ้าปล่อยให้เย็นสนิทแล้วสามารถบรรจุลงในขวดแก้วเก็บไว้ได้ 2 อาทิตย์ค่ะ รสชาติของขนมปังมีความกรอบหวานกำลังดี และมีกลิ่นหอมของกระเทียมมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำตามในแบบนี้สามารถทำตามได้นะคะ ขนมปังเก่าไม่จำเป็นต้องทิ้ง สามารถนำมาทำเมนูนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ จะรับประทานแบบนี้หรือจะจิ้มกับครีมเปรี้ยว หรือครีมชีสได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำขนมปังกรอบน้ำพริกเผาค่ะ เป็นอีกเมนูของขนมปังเก่า หรือขนมปังใกล้หมดอายุ จะนำมาทำเป็นขนมปังกรอบได้อร่อยและลงตัวมากๆเลยค่ะ มาชมวิธีการทำกันเลย นำขนมปังตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมในแบบที่เราต้องการ วางบนตะแกรงผึ่งในอุณหภูมิห้องเป็นเวลา 21 ชั่วโมงขึ้นไป นำเนยจืด 50 กรัม วางไว้ที่อุณหภูมิห้อง พอเริ่มนิ่มก็ใส่ลงไปในชามผสมตามมาด้วยน้ำพริกเผา 1 ช้อนโต๊ะ เกลือเศษ1/4 ช้อนชา บดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วเติมน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ในส่วนของน้ำพริกเผาใช้แบบไหนก็ได้ค่ะ Suppanuch ใช้น้ำพริกเผาปลาแซลมอน แล้วมาเตรียมถั่วพิสตาชิโอ 2 ช้อนโต๊ะ งาดำ 1 ช้อนโต๊ะ งาขาว 2 ช้อนโต๊ะ โรยงาและถั่วพิสตาชิโอลงในจานเตรียมไว้เพื่อคลุกกับขนมปังที่ทาเนยน้ำพริกเผาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทาเนยน้ำพริกเผาให้เต็มทั้งแผ่นของขนมปัง แล้วก็นำไปคลุกกับงาและถั่วพิสตาชิโอให้เต็มเลยค่ะ ในบางส่วนของตัวขนมปังถ้ายังมีช่องว่างอยู่ สามารถโรยงาหรือถั่วเพิ่มได้ จะคลุกแบบไหนก็ได้ค่ะ สร้างศิลปะบนแผ่นขนมปังได้เลย จากนั้นก็จะนำไปวางบนตะแกรง แล้วนำเข้าเตาอบด้วยไฟ 180 องศา เป็นเวลา 10-12 นาที ดูความกรอบตามความชอบเลยค่ะ เมื่อนำออกจากเตาอบแล้ววางให้เย็นสนิท แล้วจึงแพ็คเก็บไว้ในขวดโหล สามารถเก็บได้ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูของขนมปังเก่า สามารถเพิ่มความอร่อยด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้เลยค่ะจะรับประทานเป็นของว่างหรือคู่กับน้ำชากาแฟได้ทั้งหมดเลยค่ะ ยิ่งผึ่งให้แห้งมากเท่าไหร่ ความกรอบก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยลองทำตามในแบบนี้ สามารถทำตามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ และพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำเมนูขนมปังค่ะ เป็นขนมปังเก่าที่สามารถนำมาทำเป็นขนมปังกรอบได้อร่อยและมีความสวยงามมากๆเลยค่ะ เสิร์ฟคู่กับน้ำชาหรือกาแฟเข้ากันและลงตัวสุดๆเลยค่ะ มาชมวิธีการทำกันเลย ใช้ขนมปังแซนด์วิชหรือขนมปังที่ใกล้หมดอายุแล้ว จะมาตัดเป็นรูปวงกลมค่ะ จะใช้พิมพ์ที่เป็นคล้ายๆดอกไม้แบบนี้ ส่วนที่เหลือของขนมปังไม่ทิ้งนะคะ จะนำไว้ทำเกล็ดขนมปังตากแห้งค่ะ เมื่อกดได้แบบนี้แล้วก็จะใช้นิ้วชี้ กดลงไปที่มุมของแต่ละมุมให้ได้ทั้งหมด 6 มุมค่ะ ทำรอยบุ๋มไว้เพื่อเป็นกลีบดอก ทำตามแบบในภาพวิดีโอเลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วจะใช้นิ้วโป้งทั้งสองด้าน กดดันลงไปอีกครั้งเพื่อให้มีหลุมที่ชัดเจน แล้วนำไปผึ่งไว้ในตะแกรง ผึ่งให้แห้ง อาจข้ามวันหรือมากกว่า 4 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ ถ้าขนมปังยิ่งแห้งก็จะยิ่งกรอบมาก มาทำในส่วนของเนยกันเลย ใส่เนยจืดที่พักไว้ในอุณหภูมิห้องจนเริ่มนิ่ม 50 กรัม แล้วก็เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชา ปั่นเนยจืดและเกลือให้เข้ากัน แล้วก็ใช้ไม้พายตะล่อมให้เป็นแบบนี้ แล้วก็เตรียมทาบนขนมปังที่แห้งแล้วกันเลย แล้วก็มาเตรียมในส่วนของแคนเบอรี่อบแห้งกับเมล็ดฟักทอง แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ทาเนยที่แผ่นขนมปัง ทาให้ทั่วๆและรอบของขนมปัง จากนั้นก็จะนำเมล็ดฟักทองมาติดเป็นกลีบดอก ติดไปรอบๆทั้ง 6 กลีบเลย แล้วนำแคนเบอรี่อบแห้งวางไว้ตรงกลาง จากนั้นก็จะนำไปคลุกกับน้ำตาล ในส่วนของที่น้ำตาลยังไม่ทั่วถึง ก็จะโรยน้ำตาลรอบๆให้ทั่วแผ่นขนมปังอีกครั้ง วางไว้บนตะแกรงแล้วนำเข้าเตาอบ ใช้ไฟ 170 องศา อบเป็นเวลา 10 นาที ขนมปังกรอบเนยน้ำตาลก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ รอให้เย็นสนิทแล้วเก็บในขวดโหล สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 2 สัปดาห์เลยค่ะ จะจัดจานเสิร์ฟแบบนี้ หรือจะจัดจานเสิร์ฟแบบชุดเล็กก็สามารถทำได้เช่นกัน รับประทานคู่กับน้ำชาหรือกาแฟ อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำตามในแบบนี้ สามารถทำตามได้นะคะ เป็นเมนูขนมปังเก่าที่กรอบอร่อย อยากให้ทุกคนลองทำตามค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ